to share not to keep to ourselves all alone. if we make room for someone new doesn't mean that there's less for you only means that our circle has grown yes and him I need to stay, baby. พร้อมแล้อถึงเต้นเอถึงเต็น่เราสั่งในวันนี้ชื่อว่าชื่อว่ามึอสอักษรหมึกจองอักษร เกิดขึ้นได้ยังไงหรอป้าพียก็เพรว่าเบกกิ้งโซดาเมื่อเอาไปว่าจะไม่ปรากฏภาพชัดแต่เมื่อเอาไปจึงกับเบต้าดีจะปรากฏภาพชัดขึ้นนั่นเองอ๋อมาเป็นอย่างนี้นี่เองและเบกกิ้งโซดามีประโยชน์อะไรบ้างหรอช่วยทำเค็มให้ฟูได้และเบต้าลีมีประโยชน์อะไรบ้าง เวลาเราช่วยทำแผลได้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วก็เรา ว้าวว้ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะเจชิมก็เพราะว่าน้ำส้มสายส้กับเบกกิ้งโซดาแล้วเมื่อเบกกิ้งโซดาลงไปในน้ำส้มสายสูกเยเกิดคาร้างเลยออกสซด์ทำให้ลูกโป่พองนั่งเองอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วน้ำส้มสายชูมีประโยชน์อะไร เนื <N> ่อให้นุ่มล่าได้ทำเค้กให้ฟูได้ Shoot mm